ไดนาเบสครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน เครื่องมือ คุณภาพ อ่ะ ตัวนี้เฟืองมันแตกใช่ไหมครับ แล้วก็มันแหลมแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งเฟืองดีครับ อ่ะ ยังเป็นสันอยู่ ไม่มีรอยแตกร้าว ดูจากสายตา ลูกปืนข้างในดีอยู่ครับ ไม่งั้นก็ต้องเบิกเฟืองหนึ่งตัว อ่ะ ยังเป็นสันอยู่ครับ แล้วก็โรเตอร์ด้วยเลย ไดนาเบส เอ่อ ห้าสองศูนย์ห้าหนึ่งครับ อืม ค่อนข้างจะถอดยากอยู่ว่าไม่เคย น่าจะไม่เคยถอดเลยจากโรงงาน อืม เดี๋ยวผมจะใช้ใบเดิมนะครับ มันยังดีอยู่ ก็ไม่ถึงกับสึกอะไรมาก ล้างข้างใน ข้างในยังเนื้อดีอยู่ครับ เพจเป็นรอยบ้าง แล้วก็เฟืองตัวนี้มันร้าวครับ แล้วก็ฟันมันแหลมแล้ว หนึ่งตัว อันนี้ อันนี้ดูด้วยตาเปล่า ไม่ร้าวครับ แล้วก็ยังเป็นสันอยู่ ก็ลูกปืนข้างในก็ไม่แตก ใช้ได้อยู่ครับ แต่ แต่โรเตอร์ก็น่าจะเปลี่ยนครับ เพราะว่ามันเป็นแหลมๆอ่ะ มันไม่มีสันแล้วครับ มันต้องขึ้นสันแบบ